พูดว่าถ้าได้กุ้งน้อยเมียน้อยก็อดแต่ได้เยอะเมียน้อยก็ได้บ้าง
โอ้
ช่วยไปลงข่าวให้ด้วยบอกว่าอวนแพงก็เกินแต่กุ้งมาถูก
<laughs> อ้วนแพงกุ้งถูก
เนี่ยผืนนึงเนี่ยห่อนึงเนี่ย 5,000 นะเนี่ยห่อนึงเนี่ย
5,000แล้วกุ้ง
ใหม่ๆก็พอขายได้300 350ตอนนี้ก็ชักลดลงไปเหลือ300มั่งจะเหลือ200กว่าอยู่แล้วทำติดมากอ่ะ มันถูก ช่วยไปบอกเขาด้วยว่าอวนให้ถูกๆหน่อยกุ้งราคาจะได้แพงๆมั่ง
อวน
โอ้เนี่ยห่อ 5,000ต้องไปกู้เขามานะไม่ใช่มีเองหรอก
อวนเนี่ยนะครับ
โอ้ส่งเขาวันละ500นะ
ชีวิตประมงเรา
เดี๋ยวเขาให้กู้นะแต่เขาไม่ให้กู้แย่
สีสันประมง
พูดไปงั้นแหละแต่ผมไม่มีเมียน้อยก็เราคนเดียวยังจะไม่มีอ่ะ
อ๋อ อันนี้ฝากถึงพวกบรรดาเมียเยอะ <laughs> ประมงที่เมียเยอะใช่ไหม
คนเมียเยอะที่พูดว่าคนมีเมียเยอะ
อ๋อ ครับครับตอนนี้
วันนี้ได้กิโลแล้วแม่
มันยิ่งแพงขึ้นทุกปีอ่ะ
60 โลแล้ว
ตั้งแต่500นี่ยัง720ละผืนนึง
นะ
ห่อนึง6 ผืนอ่ะ
ตกลงไม่ให้เมียน้อยแล้ว
ตัวนี้ตัวน้อย
แจกลูกหลานดีกว่า
แก้มือเขาหน่อยเขาหน่อย
<laughs>
ขนมกับผลไม้นะ
ของเรานี่คือเราไปวางกันตั้งแต่กี่โมงอะคะเจง ก็คือไปกลางคืนเช้าก็กลับใช่ไหม
แต่เราเดินว่าโอ้ยเดี๋ยวกูไม่ได้สองเที่ยว แดดดีเปล่าวะเนี่ยใส่เกลือก่อนดีมั้งเนี่ย
โอ้ยขาอ้วนก่อนเนาะ
เออ พวกเดียวกันกับยายถิ่นเลยอ่ะ
ห่วงปลาเค็มด้วย
แอร์บัวใช่ไหมคะ
เขาจะถ่ายรูปไอ้เขาถ่ายก่อน
เอาขายก่อนเลย
โอ้ แชบ๊วย
ก็คือได้ทานปีละครั้งใช่ไหม
ปีละครั้ง
นะเดี๋ยวนะโอเค อันนี้คือสดๆเลยเนาะจากทะเล
มันส่ง
โอคักเนี่ยคือมันหายากมากอะค่ะ
ยาก
ปีหนึ่งเนี่ยมันจะเข้ามาเยอะไหม
มันก็เข้ามามันพวกคล้ายๆตระกูลเดียวกันเนี่ยแต่มันก็มาตัวมันเล็ก
อืมรสชาติเป็นยังไงรสชาติมันตัดกับแชบ๊วยไงคะ
มันผมก็ว่ามันเหมือนกันแหละนะ
อร่อยเหมือนกันใช่ไหม
มันก่อนเนี่ยเขาวางปูกัน
อ่า
ถ้าว่ามีหน้ากุ้งปูจะไม่ติด เนี่ยเขาไปวางปูปูก็ไม่ติดเพราะมันมีกุ้ง
อ๋อ
แปลก
แปลกใช่ไหมคะ
ถ้าไอตอนนี้กุ้งยังไม่เข้าเขาวางปูกันติดพอกุ้งเข้านี่
เหมือนธรรมชาติก็คือจะให้เราสับเปลี่ยนกันไปใช่ไหม
ปูไม่ติดเนี่ย เขาก็ ของก็มีอาชีพวางกุ้งเลย
แสดงว่าช่วงเนี้ยอาชีพวางปูก็รายได้หด
วางกุ้งปูเขาก็วางกันแต่ไม่ติด
อืม
อร่อยกว่ากุ้งเลี้ยง
ก็คือแชบ๊วยเนี่ยคือกุ้งทะเลของแท้เนาะ
เนื้อมันจะเหนียวกว่า ของแท้กุ้งธรรมชาติเราไม่ได้เลี้ยง
ทำไม ทำไมมันมีแค่ปีละครั้งอะคะคุณลุงมันไปอยู่ไหนอะ
ปีละครั้ง
แล้วที่เหลือไปอยู่ไหนอะคะ
ไม่รู้มันไปไหนก็ไม่รู้มันจะมามีแค่เดือนสองเดือนก็ไปแล้ว
อ๋อเดือนปีนึงมีแค่2 เดือนที่จะได้กินไม่
เท่านั้นแหละ
ช่วงเดือนไหนมั่งอะคะ
แต่มันก็มีแต่อันนี้ไปถ้ามันมีนานก็จนถึงเข้าพรรษาเลยเป็นนเฮ้ยกดให้ดีนะอย่าให้หลงนะ
โอคักมันจะลายใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วรสชาติเหมือนกันไหม
ลายมันลายเหมือนม้าลายอ่ะ วันนี้ไม่มีกุ้ง
อ๋อ
มาลายก็เหมือนนี่ไอตัวชื่อไวโอ
ม้าลายมาเลย